ใน Minecraft ได้ทำการเพิ่ม market ใหม่และเพิ่มของฟรีมากมาย มี emote หรือท่าทางใน Minecraft ที่สมจริงยิ่งขึ้นทำให้ Minecraft ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น วิธีการเข้าไปดูก็คือการกดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดเข้ามาดูได้ นี่ก็คือ emote นั่นเอง เซิร์ฟเวอร์ได้แบ่งเป็น 2 ฝั่ง ปุ่ม emote ได้เพิ่มเข้ามาใน Overload แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถใช้ได้เลยในตอนนี้ Ruin Portal เป็นสถานที่ที่เพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft เป็นสิ่งใหม่นั่นเอง ในส่วนของ Ruin Portal จะมีบล็อกใหม่ที่มีชื่อว่า Cry of Nether สามารถใช้งานกับ Obsidian ได้ ในเกม Minecraft ได้ทำการเพิ่มสมุด Enchant ใหม่นั่นก็คือ Soul Speed ซึ่ง Soul Speed มีอยู่ 3 ระดับนั่นก็คือ Soul Speed 1 Soul Speed 2 และ Soul Speed 3 สามารถนำมันตีบวกได้และเจ้า Soul Speed นี้จะสามารถใช้กับ Soul Sand นั่นเอง มีกองไฟสีใหม่ใน Minecraft Lodestone สามารถใช้กับเข็มทิศได้ วิธีการใช้คือนำเข็มทิศมาใส่ที่ lodestone เจ้าตัว lodestone จะทำปฏิกิริยากับเข็มทิศสามารถนำมาใช้ในการนำทางของบ้านได้เวลาเราเกิดยามฉุกเฉินอะไรประมาณนั้น ซึ่งเจ้าเข็มทิศนี้จะชี้ไปที่ lodestone อย่างเดียวแต่กับเข็มทิศธรรมดาจะไม่สามารถชี้ไปได้นั่นเอง Smithing Table หรือโต๊ะอาวุธ สามารถใช้งานได้แล้วในตอนนี้ ซึ่งวิธีการใช้งานนั่นก็คือการนำแร่ใหม่ใน Nether กับเกราะ หรือเกราะพวกเพชรอะไรทั่วไป สามารถนำมาตีบวกกันได้ ก็จะได้เกราะแบบนี้มานั่นเอง หรือถ้าใครไม่อยากเสียโต๊ะ enchant สีของเวชานก็สามารถนำมา craft ได้ มันก็จะไม่เสียนั่นเอง Piglin ได้เพิ่มปฏิกิริยาใหม่ในเกมไหมครับ ซึ่งเวลามันอยู่ใน overworld นาน มันจะเกิดปฏิกิริยาการสั่น ซึ่งมันจะกลายเป็น Zoglin ในที่สุด ดูครับ ดูครับ ดู เนี่ย โอ้โห วิ่งไปนู่นเลย Nether ได้เพิ่มแร่ใหม่ที่มีชื่อว่า Nether Gold Ore ซึ่งสามารถ drop เป็น Iron Nugget ได้ Respawn Anchor สรรพคุณของมันก็คือ การทำให้เราตายเกิดใน Nether ได้ประมาณ 4 ครั้ง วิธีการใช้งานคือนำ Glowstone มาใส่ใน Respawn Anchor นี่ครับ เวลาเราตายเราก็จะเกิดใหม่ในนี้ ใน Minecraft ได้ทำการเพิ่ม Passion Remnant ซึ่งใน Passion Remnant นี้จะมี Piglin หรือตัวที่มันคล้ายๆ Pigman อาศัยอยู่นั่นเองค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวนะบล็อก Blackstone สามารถหาได้ใน Passion Remnant นี้ มีแร่ใหม่อีกหนึ่งแร่ชื่อว่า Graded Blackstone Chain หรือโซ่สามารถใช้ได้กับโคมไฟในเกม Minecraft ม็อบใหม่ในตัวเกมนี้มีชื่อว่า Strider เจ้าตัว Strider จะอยู่ในลาวา สามารถขี่มันได้โดยการใช้อานม้า และวิธีการบังคับก็คือการนำ stick ที่มี Warped ติดอยู่นั่นเอง โดย Nether ได้เพิ่ม biome ใหม่ที่มีชื่อว่า Basalt Delta สิ่งสุดท้ายนี้จะเป็นเกี่ยวกับ CD ซึ่ง CD ตัวนี้มีชื่อว่า Pigstep เจ้า Pigstep นี้สามารถเปิด